ว่าน่าจะมีส่วนแบ่ง
เขาได้เป็นผู้เล่นเขาได้เป็นผู้เล่นเพียงแต่ว่าเขาจะเป็นจุดเชื่อมกับคนอีกหลายคนในเครือข่ายนี้เราต้องบอกว่าจริงๆแล้วคนเส้นได้เนี่ยเป็นคนเล่นอย่างที่เขาว่าแหละเขาเป็นคนเล่นเพียงแต่ว่าคนข้างตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในโฟกัสของเรา
อืม อืม
แล้วเขาจะเป็นตัวเชื่อมทำให้เราไปหาได้อีกหลายคนเป็นพยานฮะสถานะเขาคงเป็นพยานนี่แหละส่วนถ้าจะเป็นผู้ต้องหาก็อาจจะเป็นเรื่องการเล่นพนัน เพราะเขามีการเล่นพนันหลายรูปแบบ
อืม
ภาพถ่ายก็คือซักดูแล้วก็คือไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกันค่ะ คือเพิ่งรู้จักกันจริงๆค่ะ เป็นคลาสเรียนจริงๆค่ะ สบายใจค่ะ น่าจบแล้วค่ะ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว
ภาพถ่ายประเด็นที่เราเรียกคุณสอดอมาสอบเนี่ยในภาพนั้นมันมีคนที่อยู่ในบัญชีของ DSI กี่คนแล้วก็เป็นประเภทไหนอย่างไร
เอ๊ะทำไมเห็นภาพอะไรกันครับ
กรณีที่ว่ามีภาพไปร่วมกับผู้ต้องหาหรือข้อสงสัยอะค่ะ
อ๋อ
ขอข้อมูลตรงนั้นนิดนึงว่าเขาเป็นใครอย่างไรใน
ภา
DSI ทำไมถึงต้อง เป็นเหตุให้ต้องมาเกี่ยวกันได้ยังไง
พคนที่เกี่ยวข้องกับคนเส้นได้ใช่ไหมฮะอ๋อก็เป็นบุคคลที่เป็นผู้ต้องหาแล้วก็เป็นพยานบางรายเป็นผู้ต้องหาบางรายเป็นพยานที่อยู่ในคดีเรานะครับเป็นบุคคลที่เราสนใจ ก็เลยต้องเชิญมาถามว่ารู้จักกันอย่างไรบ้างแล้วก็คนส่วนใหญ่ที่คุณเส้นได้รู้จักเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในแวดวงพนันออนไลน์
อืม
เมื่อคุณเส้นได้เขาระบุว่าเขาเล่นพนันเสียก็ต้องเรียกมาถามว่าเล่นกับใครเล่นอย่างไรซึ่งวันนี้เขาให้การไว้ละเอียดแล้วครับ
อืมสอดคล้องกับข้อมูลที่เรามีอยู่ไหมฮะหรือว่ามีอะไรที่ต้องน่าสงสัยยังต้องเอามาแจงอีก
สอดคล้องฮะสอดคล้องอยู่แล้วก็จริงๆเรามีบุคคลอื่นที่เราจะถามเขามากนอกกว่าคนที่ปรากฏในรูปภาพอย่าง
อืม
ที่เห็นที่เป็นผู้ต้องหาแล้วเนี่ยสองรายเนี่ย
อืม
เราก็ถามไปแล้วความเชื่อมโยงเป็นอย่างไรแต่ว่ามันมีบุคคลที่เราสอบสวนอยู่เราต้องการถามเขาซึ่งเขาให้ข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลนี้มาแล้วแล้วก็ต้องไปขยายผลต่อครับ
อืม อืมดูแล้วเป็นประโยชน์ในการนำสืบ
เป็นประโยชน์ฮะเป็นประโยชน์เพราะว่าเดิมเนี่ยเขาคิดว่าจะถามเขาเรื่องเล่นการพนัน
นะคะ อืม
แต่พอเราถามเกี่ยวกับบุคคลเขาเข้าใจวัตถุประสงค์ที่เราเรียกมาแล้ว
อืมดูความสัมพันธ์เท่าที่สอดอเล่าอ่ะรู้จักกันในคลาสเรียนแบบบังเอิญจริงๆหรือน่าจะเกี่ยวกับเรื่องการค้าทำธุรกิจ
ถ้าเกิด บุคคลที่มีชื่อเสียงในภาพที่สื่อถามเนี่ยเขารู้จักกันในคลาสเรียน แต่คนอื่นที่เป็นบุคคลสำคัญในคดีเรา เขารู้จักกันด้วยวิธีอื่น ซึ่งเขาให้การมาแล้วฮะอันนี้ต้องขออนุญาตปิดไปก่อนเป็นเรื่องในสำนวนเดี๋ยวต้องขยายผลต่อ
อืม อ๋อ
แล้วอย่างเรื่องเส้นทางการเงินที่คุณเส้นได้เอามา declare ค่ะ ตรงนี้เราเห็นความชัดเจนยังไงบ้างว่าเขาไม่มีความเชื่อมโยงกับทางคุณธนวัฒน์หรือแทนไทยเลย
เขาไม่ได้เอามาฮะเราสืบสวนมาแล้วถามเขาทีละเส้น
อืม
วันนี้เขาไม่ได้เตรียมเส้นเงินมาเพราะเขารู้ว่าเราแจ้งเขาไปก่อนหน้านี้แล้วว่าเรามีเส้นเงินแล้วให้คุณมาชี้แจงเส้นเงินพวกนี้
แปลว่าเราไม่พบความเชื่อมโยงระหว่างเขากับคนทั้งคู่นั้นใช่ไหม
อืม
ไม่มีฮะถ้าคู่นั้นไม่มีถ้าคู่นั้นไม่มี
แล้วกับคนที่ไม่ได้อยู่ในภาพนะคะที่เรา
มี
อ๋อมี
เกี่ยวข้องกับพวกเว็บพนันอะไร
เกี่ยวฮะเกี่ยว
อืม
เกี่ยวข้องกับเส้นเงิน
มีความเชื่อมโยงไปถึงแล้วก็ไปกลุ่มขบวนการเดียวกันแม้กระทั่งคนที่ผูกคอเสียชีวิตก็มีความเชื่อมโยงบางส่วน
อื
คือจริงๆเขาน่าเป็นผู้เล่นเขาน่าเป็นผู้เล่นเพียงแต่ว่าเขาจะเป็นจุดเชื่อมกับคนอีกหลายคนในเครือข่ายนี้
เป็นในลักษณะผู้เล่นตามที่เขาอ้างไหมคะหรือว่าน่าจะมีส่วนแบ่ง ก็แปลว่าบัญชีที่คุณเซนได้ไปเล่นพนันเนี่ยมันช่วยในการนำสืบพวกบัญชีที่จะขึ้นไปข้างบนหาเจ้าเว็บให้กับ DSI ได้ดี
ใช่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 ช่วยในการขยายผลไปหาบุคคลอีกหลายคน เราต้องบอกว่าจริงๆแล้วคนเส้นได้เนี่ยเป็นคนเล่นอย่างที่เขาว่าแหละเขาเป็นคนเล่นเพียงแต่ว่าคนข้างตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในโฟกัสของเราแล้วเขาจะเป็นตัวเชื่อมทำให้เราไปหาได้อีกหลายคน ครับซึ่งวันนี้เขาเข้าใจข้อเท็จจริงนี้ละ
บอกได้ไหมคะว่าสักกี่คนที่นอกเหนือจากภาพถ่าย
ที่เจอนะตอนนี้6คน ไม่เกี่ยวกับคนในภาพถ่ายนะอีก6คน
คือขยายผลเป็นพวกเกี่ยวกับพวกเป็นเจ้าของเว็บไซต์หรืออะไรนะ
เป็นคดีใหญ่เป็นคดีใหญ่เป็นคดีเป็นความผิดใหญ่แล้วกันเอางี้ดีกว่าเป็นความผิดสำคัญ
6ท่านนี้รวมนิวภาคภูมิที่เสียไปด้วย
รวมด้วยฮะรวมด้วย
อาจจะขยายผลพวกเครือข่าย
ใช่ฮะเดี๋ยวเราต้องขยายผลต่อ
ตอนนี้เบื้องต้นก็คุณเส้นได้ยังเป็นพยาน
เป็นพยานฮะสถานะเขาคงเป็นพยานนี่แหละส่วนถ้าจะเป็นผู้ต้องหาก็อาจจะเป็นเรื่องการเล่นพนัน เพราะเขามีการเล่นพนันหลายรูปแบบ
อ๋อก็เหมือนเขาแค่แบบ ให้ช่วยแบบขยายหาเครือข่ายพวกแบบ
ใช่หาจุดหาพฤติการของคนรอบข้างที่เกี่ยวข้องที่เราโฟกัสอยู่เขาก็จะมาขยายให้เราว่าคนกลุ่มนี้มีพฤติการอย่างไรรู้จักกันได้อย่างไรแล้วรู้จักคนกลุ่มนี้จากใครบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะถ้าอย่างนี้ขออนุญาตถามถึงกรณีของอย่างเก่งลายพรางที่รับจ้างโปรโมทเว็บพนัน DSI อยู่ในความสนใจที่จะเรียกให้ข้อมูลด้วยไหมคะว่ารับจ้างใครทำให้ใคร
ไม่ครับไม่ อันนั้นเห็นถูกดำเนินคดีไปแล้ว
อ๋อ
อันนั้นเป็นเว็บพนันที่ถูกดำเนินการโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปแล้ว ส่วนคนเส้นได้เนี่ยเขามีความสัมพันธ์กับบุคคลที่อยู่ในคดีเราตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว จึงเขาไม่มาโพสต์วันนั้นจริงๆเขาก็ต้องถูกเรียกอยู่แล้ว
แปลว่าเรามีการมอนิเตอร์คุณเส้นได้มาก่อนหน้า
วันนี้เขา ใช่ใช่ใช่ซึ่งวันนี้เขาเข้าใจแล้วถึงเขาไม่ได้ไลฟ์วันนั้นเขาก็ถูกเรียกอยู่แล้ว
ตอนนี้ยังไม่มีการนัดเพิ่มเติมค่ะแค่ว่าต้องกลับไปคัดเอกสารให้กับเจ้าหน้าที่ที่เราไปสอทมาค่ะแค่นั้นเพื่อยืนยันว่าคดีมันได้จบไปแล้วในเรื่องของการพนันที่เราเสียค่าปรับ 1,000 บาทนะคะ ค่ะ
ประเด็นภาพถ่ายเจ้าหน้าที่ซักอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ภาพถ่ายก็คือซักดูแล้วก็คือไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกันค่ะคือเพิ่งรู้จักกันจริงๆค่ะเป็นคลาสเรียนจริงๆค่ะ
อืม
สรุปตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรอัปเดต
ตอนนี้ก็คือได้ไม่คือยังเป็นพยานนะคะในเรื่องของการที่มาให้ปากคำนะคะว่าเกี่ยวข้องอะไรกับผู้ที่อยู่ในภาพข่าวหรือคนที่มีความเกี่ยวข้องกับที่จะเจ้า หน้าที่สืบสวนอยู่อะไรเงี้ยก็คือไม่ได้มีความเกี่ยวข้องแต่อย่างใดแต่เพิ่งเพียงการเป็นการรู้จักกัน บังเอิญอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็เลยต้องพอเป็นประเด็นก็คือก็เลยต้องมีการเรียกเข้ามาสืบสวนสอบสวนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ายังไม่มีเรื่องของการแจ้งข้อหาไม่มีค่ะเป็นเพียงแค่พยานเฉยๆค่ะ
อย่างเรื่องเส้นทางการเงินที่เราเอามา declare เจ้าหน้าที่อะค่ะตรงนี้ผอ.ดูแล้วว่ายังไงบ้าง
ก็ไม่มีอะไรผิดปกติค่ะเพราะว่าคือเราทำอาชีพสุจริตมาโดยตลอดแล้วก็ทำงานมาเป็น10 ปีแล้วก็ มีเงินที่มันเห็นได้ค่ะว่าเป็นเงินออกเข้าออกจากบริษัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้ว่ามีมาจากทางคุณภัท วัฒน์หรือคุณแทนไทยตามที่เจ้าที่ส่ง
ไม่มีเลย ใช่ไม่มีเลยค่ะ
วันนี้สบายใจขึ้นไหมคะที่ได้ข้อมูล
สบายใจค่ะน่าจะจบแล้ว <laughs> น่าจะจบแล้วค่ะก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว ก็อยากจะแบบเตือนน้องๆหรือว่าเพื่อนๆทุกคนค่ะหรือว่าพี่ๆที่ดูอยู่นะคะในการแบบว่าทุกวันนี้เราไม่รู้ว่าใครเป็นอย่างไรหน้าตาเป็นยังไงทำอะไรมาพื้นหลังเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ก็เช็คกันหน่อยไม่งั้นก็อาจจะซวยเหมือนอย่างเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบมีเส้นทางการเงินหรือมีอะไรที่ต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับ ผู้ต้องหาหรือว่าผู้ที่ถูกกล่าวหาอยู่อะไรอย่างนี้ก็จะทำให้แบบเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างนี้ค่ะ